สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการแอนซีโวตี้นะคะ วันนี้แอนจะชวนคุยเรื่องที่เชื่อว่าใครหลายคนในวัย 30 ต้องเคยรู้สึกกัน นั่นคือการสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้มีความสุข เพราะบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันเต็มไปด้วยความเครียด เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ หรือความคาดหวังจากทั้งตัวเอง และจากคนรอบข้าง แต่จริงๆ แล้ว ความสุขในชีวิตมันเริ่มต้นจากการยอมรับตัวเอง และการใช้ชีวิตให้ตรงกับความต้องการของตัวเอง วันนี้แอนจะมาชวนทุกคนมองหาแนวทางง่ายๆ ที่จะทำให้เรามีความสุขในชีวิตมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ 1. เริ่มต้นวันใหม่อย่างมีสติ ตอนที่เราก้าวเข้าสู่วัย 30 หลายๆ คนเริ่มรู้สึกว่า ทำไมเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน หรือทำไมชีวิตเหมือนจะวนอยู่ในวงจรเดิมๆ แอนอยากแนะนำว่า เริ่มต้นแต่ละวันด้วยความมีสติค่ะ ลองตั้งใจที่จะรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มี หรืออาจจะลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้เราจะทำอะไรให้ดีที่สุด แค่นี้ก็ทำให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกดีๆ ได้ 2. ปรับความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง ความคาดหวังเป็นสิ่งที่ดี แต่มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเครียดเกินไป ถ้ามันสูงเกินไป เราอาจจะตั้งความหวังว่าจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน หรือทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว แอนอยากให้ทุกคนลองตั้งความคาดหวังที่สมเหตุสมผล และยืดหยุ่นกับตัวเองบ้างค่ะ เพราะชีวิตมันไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกวัน 3. หาความสุขจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว บางครั้งการมองหาความสุขไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่โตเสมอไป สิ่งเล็กๆ ที่เราทำในแต่ละวัน เช่น การดื่มกาแฟที่ชอบ การอ่านหนังสือที่เรารัก หรือแม้กระทั่งการออกไปเดินเล่นในสวน ก็สามารถทำให้เรารู้สึกมีความสุขได้ แอนอยากให้ทุกคนฝึกหาเวลาสำหรับสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้เรามีความสุข เพราะบางครั้งความสุขอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด 4. เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ในวัย 30 บางคนอาจจะรู้สึกเครียดจากการทำงานหรือปัญหาต่างๆ ที่ต้องเผชิญ แอนอยากแนะนำว่าการปล่อยวางบางครั้งเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น การยอมรับว่าเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ และการปล่อยให้บางเรื่องมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ จะช่วยให้เราผ่อนคลาย และไม่เครียดกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต 5. ใช้เวลาร่วมกับคนที่ทำให้เรามีความสุข ชีวิตในวัย 30 ควรเน้นที่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ไม่ใช่แค่การทำงานหรือแข่งขันกับตัวเองตลอดเวลา แต่การมีเวลาอยู่กับคนที่ทำให้เรามีความสุข จะช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้มากมาย ลองหาคนที่เข้าใจเรา หรือแม้กระทั่งคนที่เราอยากอยู่ด้วยจริงๆ แล้วใช้เวลาคุณภาพกับเขาค่ะ สุดท้ายนี้แอนอยากฝากไว้ว่า ความสุขมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว จริงๆ แล้วมันเริ่มต้นจากการที่เรารู้จักตัวเอง และยอมรับมันให้ดีกว่าเดิม ในวัย 30 คุณมีเวลาเพียงพอที่จะสร้างชีวิตที่มีความสุข จากการปรับเปลี่ยนมุมมองเล็กๆ น้อยๆ ทุกวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการแอนซีโวตี้นะคะ หวังว่าแอนจะสามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคน ในการใช้ชีวิตให้มีความสุขขึ้นในทุกๆวัน ถ้าคุณชอบรายการนี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ